ปั้มกัน เออกระถึก ลายมวนเชยบ่มีลักลายมวนเชย อืม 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 ฮึบ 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 สบายดีพี่น้องสบายดีคุณตาคุณยายสบายดีพ่อตู้แม่ตู้สบายดีสุขุสุคนอ่ะสบายดีกันสบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้ป้าลุงเอ้ยสบายดีเด้อ สบายดียามค่ำยามดึกเด้อจ้าสามทุ่มแล้วยังบ่นอน โหน เมื่อยเด้อเฮ้ย เต้น ฮึบ เฮ้ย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  โอ้ โอ้ย โหดเลยได้นี่ บ่เมื่อยบ่ บ่เมื่อยบ่ผู้หัวใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับผู้ อ๋อ สมาหาวแท้หาววันพระวันศีลบัดนี้ศีลกับศีลดับศีลแฮมซ้ำ ผู้ ผู้ย่อนี่ก็เมื่อยเด้อ อีแม่ผู้ย่อนี่ก็เมื่อย เมื่อยโว้ยเมื่อย ปวดแขน โอ้ไอ้ลิงก็นอน เจ็บแขวแม่งสิได้พาไปถอนแขวแม่งเลยคะแนวนี้ บ่ บ่อยากถอนได้สิเศร้า เอ้า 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 โอ้ย เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า ปวดไปหมดแขนปวดไปหมดกล้ามท้อง โอ้ย พอแล้วเมื่อย เอ้า โอ้ยหิวน้ำเด้บัดนี้น้ำอยู่ไสเด้ ลิงเอา ลิงเอาไปเอาตุกน้ำน้องแหน่ หิวน้ำเด้ เมื่อย พอเถอะลูกเอ้ยพอเมื่อย อีแม่พี่เมื่อย เจ้าบ่เมื่อยก็ข่อยเมื่อย เจ้าเข้าใจอยู่บ่ ฮะ เจ้าเข้าใจอยู่ข่อยเมื่อยนะ ฮะ อืม เมื่อยเด้อเฮ้ย หนูนั่งนั่งซื่อๆนี่นั่งตั้งไข่ตั้งไข่ตั้งไข่ลมบ่ให้กินนมตั้งไข่ลมบ่ให้กินนมตั้งไข่ลมบ่ให้กินนม ตึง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  ตั้งไข่ลมบ่ให้กินนมตั้งไข่ลมบ่ให้กินนม โห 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 ยืนตรง ยืนตรงเคารพธงชาติ ศาสตร์ลาวตั้งแต่ได้มา เราสุขทั่วหน้าเชิญสุขสุขใจ เออ ลิงร้องเพลงศาสตร์ดูไปโรงเรียนร้องเพลงศาสตร์ได้อยู่
น้องพานตะโตตีตี
อิหยัง ลองไหมลองไหม
เลยหลงบ่ได้
ลองยังเมื่อกี้นี่เนาะลิงลองยังเมื่อกี้นี่
ตังติงตองตาปะตาต่อต่อนันติงนอตองนอนอนอดีเด้อดีดีดีเด้อ
ยังอีก
เราบ่ได้เออ
ไผสอนครูสอนบ่ ครูสอนบ่ อ๋อเก่งเก่งเก่งอ่ะตบมือให้ลิงเก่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 งตบมือชมเชยเก่ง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 เออลิงลองได้ ครูลองครูพาลองเพลงหยังเด้ อารมณ์บ่จ่อยเจ็บแขวไปหาหมอแล้วมื้ออื่นนี่ ถอนออก สั่นแล้วบ่เซา โอ้ยบักลูกอันนี้ก็ได้ บักลูกค้ำลูกคูณนี่ก็ได้ หือบักก้อนค้ำ โอ้ยข่อยลอยไปหมดแล้วนี่เฮ้ย พอนะเมื่อยเด้อเฮ้ย ลอยไปหมดแขนเลยได้นี่ พอแล้ว อีแม่ก็เมื่อยตัวเฮ้ย มาสิมาให้
โอ้ย ไหนตังเด้อเนี่ย
อืมเอื้อยก็เจ็บแขวหัวอ้าว น้องก็สอ